ใหญ่กว่าที่เราซ้อมกันเมื่อวานหรือเมื่อเช้า คราวนี้ พี่ว่าต้องส่งพลังให้ไปถึงข้างหลัง ทุกที่นั่งจะได้รับพลังจากเรานะ เราขออีกทีได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ขอใครดู ear ให้ยดาหน่อยครับ โอเคยังฮะ
เอียตัวเองเลยค่ะ
ใครร้องนะ
ไม่ได้ยินเสียงไมค์ตัวเองแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงไมค์คนอื่นเลย
เอาแก้ไขให้น้องหน่อยฮะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเหรอครับ
ข้างหลังได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วต้องไปไงต่อ
จีน่าเสียง
ขอเสียงด้านหลังหน่อยค่ะ
ดังสุด
พร้อมไหมครับ โอ้อะไรแค่นี้เอง
ขอเสียงคนพร้อมหน่อยได้ไหมคะ
จำกันได้ไหมครับเพลงเมื่อกี้ยังจำกันได้ไหมครับ เราช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
ลองร้องเพลงด้วยกันไหมครับ ต่อให้นานเพียงใดโอ้
โอ้ เหงาเลย
อ๋อก็คือเมื่อกี้เรา sound check ไปแล้วก็ sound คน
ใช่ครับ
ด้วย
ครับผม sound check หน่อย
ต้องร้องพร้อมกันด้วย เราซ้อมกันก่อน
เหมือนไมค์เขายังไม่เปิดกันอะ
อ๋อ
ฮะ
ไมค์คนดูยังไม่เปิดกัน
อ๋อเหรอ ใช่
ไม่เราให้อภัยเท่อยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มุกไง
อ๋อเป็นมุก
ได้เป็นมุกบอกว่าเสียงแบบแฟนๆเขายังไม่ดังเขายังไม่ได้เร่งไมค์
อ๋อโอเคโอเคผ่านเลย
โอเคโอเคโอเคผ่าน
เดี๋ยวเก็บแรงไว้ด้วยนะคะ จะได้ดูตอนโชว์จริงด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงกรี๊ดแบบดังๆ ดังมากเมื่อกี้
อยากได้ยินเสียงพี่มินค่ะ
สักหนึ่งท่อน ใครสวยนะ มีคนบอกพี่กัฟสวยมากเลย
เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกัน มาไม่สวยวันนี้
เลิศว่ะ
เลิศ
กินข้าวกันหรือยังครับ
ไปแล้ว
เอ้าไม่กินล่ะ กินไม่ลงเลยตื่นเต้นนะดิ รู้ดูออกดูออก รักนะครับ ให้ทำไมหมดทั้งใจเลย
ต่อให้นานได้
ตอนนี้นะคะกำลังรอ เอียของยดาอยู่อ่ะพี่กัฟทักทายหน่อยพี่กัฟ
สวัสดีครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย อ่ะ
โอ้โหที่สุด
จีน่าจีน่าลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยดาได้ยังลูกได้ยังคะ
คะ
โอเคไหมอ่ะอีกทีไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อีกรอบไหมฮะ อีกรอบแล้วเราลอง เดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วเราลองส่ง inner ส่งพลังไปหาแฟนๆของพวกเรานะฮะ
ได้ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วขอดนตรีมาครับ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ใครร้องได้ช่วยน้องๆร้องหน่อยนะครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ มา
ได้